สองคนแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพวกเราเพิ่งจะซ้อมเสร็จครับผมเหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหมนี่ไม่เหนื่อยมากแล้วเนี่ยเป็นงาหายยางหายเจ็บยางที่เป็นมาเป็นพวงเนี่ยยางเพราะมันเพิ่งจะเป็นเมื่อวานอันยองสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนทำอะไรอยู่ครับเนี่ยสวัสดีครับตลกมากเดี๋ยวไพูดอะไรเลย ไฮตอนนี้คนดู3 5 0 0และกำลังขึ้นไปเรื่อยๆมียยเยอะมากใช่ <Hi. S 2> มือเป็นยังไงบ้างครับพี่พีสวัสดีครับทุกคนสสวัสด,สวสดีคมือตอนนี้ก็หลังจากที่ไปหาหมอมาก,ก็คือเป็นเอ็นอักเสบครับผมเริ่มขยับได้บ้างน,นิดหน่อยแต่คุณหมอบอกว่าก็อย่าไปใช้งานอะไรเลยดีกว่าปล่อยให้จ้าับมันจะหายเองแล้วก็ประครบเย็นทุกวันครับ น่าจะหายทันแฟนมิทติ้งแหละทุกคนจะดูสิน้องง่วงมากเลยน้องเหมือนข้างนึงคือน้องน้องอ้วนแล้วไปอีกข้างคือน้องน้องแบบน้องน้องผอชินเจ้าสวัสดีครับนีฮาววันนี้เราเพิ่งซ้อมเสร็จเลยครับวันนี้ขึ้นเพลงใหม่ด้วยใช่ครับผมเป็นไงบ้างยากไหมแ้วก็ยากใช่คือคือเราสองคนแบบพื้นฐานเต้นอ่ะโอ้ยขอบคุณนะครับขบถุงเท้าใหเยอะมาก ือเราสองคนในพื้นฐานเต้นเรียกได้ว่าไม่มีบอกว่าแบบไม่ค่อยถนัดเต้นดีกว่าก็เลยแบบแต่วันนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะยากเนาะใช่ขึ้นเพลงใหม่แล้วเพลงยากกว่าเมื่อวานอีกอะไรเงี้ยแต่ก็เหมือนพอพอรับท้าไปเรื่อยก็เริ่มได้ใช่แล้วก็ดีที่แบบว่ามีครูสอนตีที่แบบว่ามีครูสอนแล้วก็ครูก็ใจเย็นแล้วก็สอนเราแบบทีละขั้นตอนจนแบบเออก็เต้นได้นะ เออพอไปเรื่อยๆมันก็แบบเออก็พอได้อะไรเงี้ยใช่กินข้าวหรือยังยังไม่ได้กินเลยครับนี่แบบว่าเพิ่งซ้อมเสร็จแบบสดสดร้อนๆเลยครับทุกคนพี่สุดมือสอยส่งดอกกุหลาบรวมมากนะครับพี่กับพี่กับพี่ฟอดเป็นอะไรกันคะเป็นพี่น้องที่รักกันครับรักกันไหมรักกันรักรักรักนตะเกื้กินครับทุกคนรักกันชวนดีกันรักแับยุ่มกันขอบคุณและขอบคุณนะครับพี่วันพาส่งดอกกุหลาบครับพี่แอมเอ็น้วย มีคนถามว่าพี่พีแบบน้องวันนี้มีใครเจ็บเพิ่มไหมบอกพี่ครับทุกคนแล้วมีผมครับที่แบบว่าซุ่มทราบเองคือแบบว่ามันจริงเมื่อวานน่ะคือเต้นโชว์เจยวของผมแล้วก็มันมีผ้าที่มันต้องใช้มือลงแล้วก็ที่นี้เหมือนแบบยังลงไม่ค่อยถูกจังหวะก็เลยแบบพลิกนิดนึงหนึ่งใช่ซึ่งแต่โชว์เดี่ยวพี่พีเนี่ยผมแอบเห็นแล้วดีมากบบโอ้โหอะไรนะโอ้เหมือนกันก็ แบ่อย่างนี้แหละเพราะโชว์เดียวก็เลยอ่ะนี่ได้แผลมาเลยไม่เป็นไรนะไม่เพียงแายเพราะตัวเองครับทุกคนอันเดียใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็าห่างอุ้ยคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนี่ยเขาบอกว่าห0าพคนแล้วเซคคาตาบพี่ฟอร์ดเขาดูเนไมอ่านไม่ทันเดี๋ยวไปเต้นแทนมาเลยครับทุกคนคุณสามารถครับผมอ่านไม่ทันอ่ะเจ็บมากไหมไม่ครับถามไม่ค่อยมากครับถ้าเกิดว่าไม่ขยับอะไรก็จะไม่เจ็บเลย พองานน้าเราทุ่มเทมาทุกคนก็ตั้งตารอใช่ครับว่าวันจริงมันต้องแบบปังมากถ้าใครแบบยังไม่กดัตรแฟนมิตก็ยังไปกดได้นะครับทุกคนตอนนี้ยังยังมีอยู่เนาะ่พวกเราอยากให้ทุกคนแบบโชว์สดๆแบบเสียงในคอแบบบุ้มบุ่มบุมบุมเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่าโอ้เราเราเองเราเต้นมันเนี้ยรู้สึกว่า ถ้าทุกคนเห็นพ์ฟอรแมนเราวันนี้จะแบบจะต้องแปลกใจเพราะไม่เคยเห็นพวกเราเต้นเลยอะไรเงี้ยไม่แบบเออคือมันมีโชว์อะไรหลายๆอย่างที่ทุกคน<อ>ไม่เคยเห็นมาก่อนพวกเราไม่ว่าแบบจะโชว์เดี่ยวโชว์คูโ่โชว์รวมอะไรต่างๆก็ตามซึ่งในแฟนมิ่งติ้งเนี่ยมันจะมีเซอร์ไพรส์ยเยอะมากงะะั้นก็อยากทุกคนอย่างน้อยใครที่แบบม,มาได้ก็มาเจอกันครับใครที่มาไม่ได้อยากดูเป็นออนไลน์ก็มีเหมือนกันนะคะแต่ก็อยากทุกคนได้ดูนะครับ มองหน้ากันทารักกันอุ้ยเ้าไม่มองด้ซ้ำนี่ก็มองอยู่นี่ไงห้าพันกว่าคนจะมองอยู่เนี่ยได้หน้าดูเหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าเพื่อทุกคนครับพวกเราก็สู้ใช่ใช่ครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวซ้อมนี้จะปุ๊บมันจะมีอาทิตย์อาทิตย์ที่ติดกับวันวันจริงก็จะซ้อมแบบว่าซ้อมหนักเลยเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดเทิดหน้าเลยทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ยดูจากโปรใสการซ้อมมันเหมือนแบบเป็นเป็นงานที่แบบว่า มีเดินหน้าแต่เปล่าทุกคนแล้วสองอาทิตย์เต็มเต็มเลยใช่ซ้อมทุกวัน Love you Ford I love you ค่ะบอส s นออื่นคุณกำลังทยอยู่บ o s นอกอื่นตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่ Boss ก็พักผ่อนอยู่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องจะมีไปซ้อมต่อเขาจะแบบแบ่งเซสชั่นการซ้อมกันแล้วเป็นโชว์เดียวแล้วสู้ๆนะเด็กแ็นกำลังใจให้ขอบคุณนะครับตอไปี่ r อดูแลพี่พีด้วยนะดูแลตลอด ใช่ไหมใช่ไหมแหมว่า <trips> ด <Bal subscriber> no ูอะไรไหมบอกเขาไปคนเราทุกคนมันโตแล้วมันก็ต้องดูแลตัวเองครับไม่ต้องให้ใครมาดูแลหรอกเรอนี่ผมไม่คนป่วยนะเนี่ยพอดขาพาไปกินพิซซ่ายังยังเลยวันนี้ให้พี่พีทพักผ่อนได้เต็มที่ก็เลยให้มาตรงเวลาดีกว่าจะได้ไม่ต้องรีบมาใช่ใช่พี่พีชเข้าเลยยังยังไม่ได้ทานเลยครับเดี๋ยวกะว่าหลังจากลงไลฟ์ปุ๊บก็จะไปกินข้าวกันมอ่ะ พรุ่งนี้อ่มมาไม่ทันทุกคนคอมเมนต์คือแบบว่าไหลเข้ามาเยอะมากเราอาจจะไม่ทันนะครับขอบคุณที่ภูมิเล่ด้วยนะครับสำหรับบูลัคมาให้ขอบคุณมากเจ้บมามีสุดๆหนูเป็นห่วงคิดมากเลยขาไปวอล์กมาวันไหนคะอ๋อทุกคนคืออยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะวันนี้ตอนเช้าคือเราวางแผนว่าจะไปวอล์กแบบไปทายกันสองคนนี่แหละเที่ยวกันก่อนที่จะมาซ้อมแต่บังเอิญว่า ตื่นไม่ไหวครับเพราะว่านอนดึกแล้วก็ไปหาหมอเรากเลยขอเลื่อนไปก่อนคือพี่ๆโทรมาตอนสิบโมงว่าฟอนทีไม่ไหวเลื่อนก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออได้แต่วันหลังก็ได้กลัวป่วยก็เลยบอกเนี่ยได้เห็นแน่ๆครับทุกคนแต่อย่างช้าจะก็อาจจะเป็นหลังแฟนมิส่งนะคะเพราะว่าค่อนข้าอยู่แน่แต่แต่วางแผนใหม่นะครับอาจจะไปประมาณอาทิตย์หน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอะไรก็จะไปถ่ายกันใช่ครับถ่ายไวๆนะครับน้อง ขอบคุณครับอุ้ยมีคนส่งสติกเกอร์สมุดให้เต็มเลยขอบคุณครับอ่านไม่ทันเลยอยากอ่านคอมเมนต์ทุกคนมากน่ฮาวไหนดูซิถ้าพี่ปิดนี่ถ้าพี่ฟอกกับพี่ิีดอ่านเน้นหนูหนูจะไปมัดผมแฟนอ้าวเริ่มเลยครับเริ่มเลยน้องไพเรนดูแลสุขภาพก่อนครับขอบคุณนะครับ Hi f o r and p e c e Love You Both พี่คุณเล่ส่งดอกกุหลาบรวมมาขอบคุณนะครับพี่พัชส่งส่งกุหลาบมาให้ขอบคุณครับพี่ฟอร์ดค้าเห็นหนูไหมคะถ้าเห็นหนูเรียกน้องอ,อมสวัสดีครับน้องอมป้านี่มีคนขอกำลังใจจากการเรียนและการทำงานเต็มเลยใช่ล้วปล่อยให้เป็น,นเดียวชามไปก่อนเนาะปุ๊บปุ๊บาพี่พีชสีผมสวยมากค่ะ ขอบคุณครับทุกคนแต่นี่คือมันโดนมันดนสีไฟด้วยนะเพราะในห้องมันแบบมันมีสีชมพูด้วยอุ้ยโวยจิงครับไปทำได้เลยครับที่ชิซาลอนนะครับทุกคนใช่แต่ว่านี่คือสีมันเริ่มลอก day of practicing และ e show of the f m a m i n g s o good โอเคโอเคไหมก็คุณนะก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้เราปล่อยเพลงเป็น c ค i n c o เ e อร์ครับเป็นเพลงคีอดาวเต็มฟ้า จินตันชาซึ่งอันนี้เป็นเพลงคปเวอร์นะครับทุกคนไม่ได้อยู่ในในแฟนมีตนะแต่แบบที่เคยพี่พีทเคยบอกพี่แฟนคลับเป็นไงตอนที่สามแสนใช่ไหมที่พีทบอกว่าจะแบบพบสามแสนอยาก้องเพลงคู่ให้แล้วคือช่วงที่บอกเป็นช่วงที่เรามีแผนว่าจะอัดคปเวอร์พอดีครับก็เลยเราก็เออลองเพลงให้ทุกคน Yes อ่ะภาษาอังกฤษไปลุยฟอร์ก็ today we have like publish our like นิวซิงเกิลโคเวอร์ซองเนมอีส์คืนที่ดาวเต็มฟ้าอีส์ไลค์เอิร์ธไทยเนมโซ่ไลค์เร็ววีวีพรอพเพิร์ตอีส์วีคอร์ทไลค์วีวีแฮปต์แต่พรอมิสส์ยูเอทไลส์แทนเด็บถ้าอัลฟ่าลูเวอร์ฮิต300,000ฟอลโลเวอร์จากไอจีวีวีแฮปต์ซัมไลค์โคเวอร์ซองตูยูโซ่ย์ เพีนพีทลาบ่วนตัวไลท์เด็กน้อง yes พี่พีทเปลี่ยนสีผมสีเดิมสีเดิมแต่ว่าเหมือนน้องเริ่มเฟดครับก็เลยแบบนิดนึงใช่ครับแล้วก็โดนสีไฟด้วยใช่ถ่ายฟอร์ดครับอะไรฟอร์ดช่วยพี่พีด้วยนะช่วยอยู่แล้วครับขอบคุณครับทุกคนดูไม่ลอดเลยขอบคุณครับทุกคนเอ็มวีดีมากเลยหนูชอบมากขอบคุณชอบเลยครับพี่พี่ยังไม่เห็นตัวจริงเลยเพราะว่าเพิ่งจะซ้อมเต้นเสร็จเดี๋ยวจะกลับไปดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไลยลงจากหลยก็จะไปดูแลเพราะว่าตอนถ่ายก็ตั้งใจเนาะอยากให้ทุกคนใช่ถ้าพี่ฝอพี่พีทอ่านทําไมชอบลูกผัวพี่พีทจังเออทาไมทําไมเอออยากรู้อยากรู้เหมือนกันว่าเหตุผลที่แบบว่าทําไมถึงชอบลูกผัวชอบลูกไม่ได้เพราะว่าอะไรเป็นดุมไงไม่ได้หรออ๋อเหรอโอเคครับฟัรับทุกคนที่กร่าง่านไปทางีกแล้ว ไอเล็บยูอุ๊ยอันนี้อ็นนี่น่ารักมากเป็นแบบไอเล็บยูแล้วมีหลายภาษาโหนี่มันเห็นไหมแบบไฮเล็บยูจะเป็นหลายภาษาในรูปหัวใจอ๋ออืมเอ็นดูพี่เขานะคะใช่ครับเฮ้ยต้องคิวเลยเนี่ยหนูใกล้สอบแล้วขอกำลังใจหน่อยครัก็สู้ๆนะครับขอให้อ่านหนังสือตรงกับที่สอบขอให้สอบได้คะแนนเยอะๆเลอะๆใช่ครับแล้วเคยเปิดเทอมบ้างเปิดเทอมแล้วบ้างนี่น่าจะเปิดเทอมแล้วเนาะผมเพิ่งเปิดเทอมไปเมื่อวาน ผมลืมวันเปิดปิดเทอมไปหมดแล้วครับทุกคนอ๋อใช่ขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนทำไมอ่ะก็ยังไม่ได้ก็ใช่ทุกคนครับใครที่เหนื่อยจากการทำงานหรือว่าเรียนมานะครับก็ขอให้สู้ๆนะครับเหนื่อยก็พักแล้วก็หาอะไรทำให้มันสบายใจนะแล้วก็ค่อยกลับไปทำงานกันใหม่นะครับใช่ครับจุดเบรส y ูยุการวันที่อ๋อไปละ <English S 2> พี่พีทครับพรุ่งนี้มันเกิดเลยพอมันเกิดหน่อยเราเออพอทุกคนดีกว่า,าช่วงเกิดเดือนนี้ไหมนะฮะเอยพอมันเกิดทุกคนที่เกิดเดือนนี้ดีกว่า happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you from those who have birthday in this month เดีขอทุกคนมีความสุขกับเดือนเกิดของทุกคนนะครับ h a p เดือนนี้มีของขวัญให้ทุกคนเยอะมาก wish you all the best in this happy birthday month and also next year and also we have like many so uh gift to you at fan meeting from you guys like that I love you from Philippines mm hmm. love you too into fan from every country แกมแกมมิก บินส่งไอศครีมมาให้เยอะมากดูสิขอบคุณ<อ>ครับ Thank you so much ที่พีทพี่ฟอร์ด Sing again Oh if you want us to sing like the whole song <อ> you can like listen to our new single at me my wine music on YouTube เขาบอกว่าช่วยทักทายเป็นภาษาเมียนมาหน่อยชือว่าอะไรมิงกาลาบา Yeah, today our group practicing dancing and show of family thing is finished. But from now on, we're gonna have like the solo practicing of No un show. So hope you guys like give him like some motivation and cheering him. Yeah. Donut, Yang เมื่อไรยูจะมไม่แค่ไม่ก็คือตื่นตื่นเราไม่แต่งนเลยไม่มีเพลงเกย์แล้วคนหลงเชื่อเลยนะทินจับพี่ฟอร์ดพี่พีทอ่านเมนเรียกแคลสวัสดีครับแพลวคุณหนูตาลค้าส่งดับเบิลดาวให้เยอะมากเลยขอบคุณนะครับพี่ฟอร์ดไทชโนออดอีฟยูขอตาแป๋วให้แคปหน่อยได้ครับทุกคนสามสิ มาทำไมตาแป๋วมันมีหมวกข่าวอนด้วยโดนในคอนเสิร์ตไม่มีไม่มีไม่มีจริงทุกคนอันนี้ผมบอกให้เลยว่าไม่มีเพลงนี้แน่ๆเพราะว่านักยังมีรู้แล้วอายุจะมีความตอมตึงๆินีมีคนบอกว่า for your English is so cute เอาไปละจะมีพี่ฟอรดเห็นไหมคะเห็นครับ งานนี้ไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะแต่ไม่ได้ไปจากซื้อสตรีมไม่ได้นะทุกคนนะใครไม่ว่างมามันสามามาดูแบบดอนหลังได้ครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบแป๊บแป๊บหนึ่งได้อยู่ด้านหลังอีกนิดนึงงี้ยก็ถือได้ดูเพราะอยากอยากให้ทุกคนได้เห็นโชว์พวกเราครับถึงแม้ว่าจะมาไม่ได้ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อเป็นสตรีมไ่ดูก็ได้ครับแต่ก็อยากให้มาดูในอรนะเพราะว่ามันจะแบบกระหึ่ม ไม่เพราะว่า <c oughs> ดูในฮอมก็จะแบบเห็นแบบพวกเราแบบเอนเตอร์เทนอะไแ้แกับคนดูแบบแฟน,น,นคลับทุกคนครับแต่ว่าใครที่มาไม่ได้แต่อยากดูก็ไม่เป็นไรก็ยังมีออนไลออนไล์นด้วยนะใช่99บาทใช่ตอนนี้ก็ยังซื้อได้นะครับก็ลองไปดูดูกันนะทุกคนที่ไหนนะซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ครับผมก็ยังไปซื้อได้นะครับทุกคนใช่ครับแล้วก็ส่วนใครที่อยากเจอเรา วัยสุดก็คือพรุ่งนี้วันที่แปดก็ครับคือพรุ่งนี้เรามีงานที่เรียวมีนะครับที่ตึกแถวแถวพญาไทครับก็สามารถมาเจอพวกเราได้นะครับช่วบงบ่ายนะครับผมครับผมเธอพี่อ่านเม้นตหนูสัญญาลนาดน้ำหนักอ่าเริ่มเลยครับสู้นะลนดน้ำหนักเพื่อตัวเองเชื่อพี่ลดน้ำหนักของเราจะได,ได้ด้วยตัวเราเองเราจะสุขภาพดีนะพี่พีชขามากใช่ครับขอบคุณครับ มีเธอได้น่ารักจัง I love you. พี่อ่ะน้องบังคอมเมนต์หมดเลย I love you, I love you. <laughs> น้องบังคอมเมนต์หมดเลยอ่ะพี่พีทมือหายหรือยังเป็นกราทำอะไรอีกแล้ว okay. ยังไม่หายเลยครับตุกเห็นไหมว่าน้องน้องช้ำ<า>ดำดำแต่ว่าก็เ<า><ๆ>หมือนอาการจะดีขึ้นกว่าเมื่อวานที่เป็นตอนกลับบ้านไปครับ<ๆ>เพราะว่าไปหาหมอมาแล้วแล้วก็หมอก,ก็คือให้ยามากินแล้วก็ให้ยามาฉีดแล้วก็ประคบเย็นเรื่อยๆครับปวดไหมนี้ปวดเนี่ยถ้าเกิดขยับไอ้เนี่ยไม่ปวดแต่ถ้าเกิดแบบ ไปหยมช่วงถ้าหยาบช่วงนี้หรือว่าโดนก็คือจะเจ็บมากังนั้นหมอเลยบอกว่าให้น้องได้พักผ่อนให้น้องลางานก่อนแล้วก็น้องจะได้หายไปวันแล้วก็กลับมาใช้งานได้ค่ะชัวรชัวย์ไวันคุณจะไปอยากให้พีพีลองเพลงในอูภาษาจีนนีิฮาวหายไปไปนะครับพี่พีใช่ค่ะไปไปนะครับถ้าเห็นหนูเรียกหนูจุนหน่อยค่ะ Can you มา h ห้อนี้ไดดิ h ยเชกคิมฟอร์พินครับเพราะวันนี้แยากให้คิมพักผ่อนนานนี่ครับก็เลยให้คิมมาตรงเวลาดีกว่าใช่ครับพี่ๆขอเมนูอาหารเย็นหน่อยข้าวหน้าเป็ดครับทุกคนหรือว่าจะเป็นเป็นพะโล้อร่อยเป็ดพะโล่ไหมครับหรือว่าจะเป็นผมอยากกินพิซซ่ามากช่วงนี้เป็นพิซซ่าหน้า ซอสทรัฟเฟิลแล้วก็เป็นสปากเกตตี้ผัดซอสครีมไข่กุ้งแล้วก็เป็นสปาเกตตี้เป็ตดต้มควันผัดขี้เมาแล้วก็เป็นเฟนฟร,รายแล้วก็เป็นเอ่อเป็นต้มแซ่บไหมครับแล้วก็เป็นขาไก่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแเดี๋ยวมันมันเลี้ยวออกอ่ะมันมันให้มันไปสักโซนหนิก้อนนี้ชอบกินแบบฟิวชั่นทุกคนไม่เคยกินแบบฟิวชัน่นกันหรอกอีกแล้วเราโจลิกาด ดี๋ยวพี่หอมหัวใจคุน่นหน่อยค่ะได้ครับหัวใจอันอันอาจจะแบบว่าพุพ่นๆนิดนึงนะครับทุกคนรอบนี้เพราะว่าลืมว่าเจ็บมันจะไม่โดนเช่นเดียวกันครับ <c oughs> For i n t e f a n we are not forget like the promise that we will have some r o c k together but from now like for two week until the family day we have no time to do like walk but we will promise that we will have some r o c k to you for sure maybe uh, like after family day โดนัดย er. ังไม่รู้เนี่ยมาบ่อยมากเลยทุกคนที่พีดมันผอมลงใช่มีลดน้ำหนักด้วยใช่ไหมจริงจริงก็กลัเข้าไปนะครับแต่ว่าน่าจะเต้นด้วยแล้วก็ ครับผมอะพวกผมคือยังไม่เห็นชุดนะแต่ว่าเห็นพี่พีบอกว่าเตรียมชุดไม่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอใช่น่าจะได้ใส่กันแบบฟิตติ้งลงมาที่12นี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะปังขนาดไหนเดวนดูเรื่องมาบ่อยจัดเต็มได้เดินดูเรื่องมาบ่อยจัดเต็ม เดาดูแลยามาส่งไจัดเต็มได้ซื้อไปแล้วแต่ว่าคือผมไม่คิดว่าน้องจะมีปัญหาอย่ยงกับผมก็คือใส่ไม่ได้ซื้อไปแล้วแต่ว่าคือผมไม่คิดว่าน้องจะมีปัญหานย่ยงกับผมก็คือใส่ไม่ได้ หัวโตทุกคนหัวโตแล้วรู้ยังว่าผมว่าซื้อของผ่อนจะไม่พี่เหมือนกันซื้ออะไรไว้ไม่บอกเดี๋ยวรอวันเกิดเอาไปให้หน้าหรอซื้อไ้แล้วซื้อไปแล้วบางคือคือของที่ซื้อให้คือคือซื้อหมวกบัเก็ตให้เขาเป็นของแบรนด์หนึ่งแล้วก็ไปเห็นว่ามันสวยดีมันเรียบเรียบแล้วก็น่าจะแมทกับชุดที่แบบที่ฟอร์ดชอบใส่ได้เยอะแต่คือมันเป็นฟรีไซส์ไงคือปกติตัวผมเองก็คือแบบว่าใส่พวกแบบว่าไซส์ฟรีไซส์ตามท่วไปไม่ได้เพราะว่าหัวหัวใหญ่ใส่แล้วแบบมันจะติดช่วง ก็ค okay. ือไม่คิดว่าพอจะติดเหมือนกันสุดท้ายเป็ดใช่ไหมเป็ดใ่ได้ไม่ได้แบบใส่ถ้าใส่คือแบบแน่นอ่ะอัดเออก็เลยแต่ไม่ได้พีพีน่ารักจงอิ่งครับนอกจากโดนนัดแล้วอ่ะไปกันครับอุ้ยตกใจน้องเสืออุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เสือคือแมวอุ้ยน่ารักจังขอบคุณครับทุกคนทุกคนด่คนคนดีคนดูเยอะมาก ตอนนี้ร้านเราอยู่ที่อันดับที่16แล้วได้จังโอเคครับทุกคนแววตาพี่พี่ต้องมงเรื่องของกินสดใสมากเลยใช่ครับ <c oughs> ผมดนมากทุกคนตอนนี้ทุ <c oughs> กคนเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้ว Hello from Indonesia <c oughs> Hello from Vietnam ต่อ<ะ>เป่าเป่าเพียงมือพี่พีทน่อเนี้ยได้หายไปไววันนี้เป่ารอบที่สี่แล้วเนี่ยขอบคุณนะวันนี้เป่ากี่รอบเราบอกไปวันนี้เจอก็เป่าเลยเป่าไปห้าหกรอแล้วครับทุกคนแม่เป็นไรนะเว่ยไวพรุ่งนี้ดูพรุ่งนี้ย้อนดูซีรีส์จำย้อนดูซีรีส์จำบทได้แล้วขอบคุณมากเลยครับว่าคิดถึงก็ พี่พิร่อ<ด>คอมเมนต์หนูจะว,วิ่งรอบสนามสิบรอบเห็นนะครับเมื่อกี้นี้ถึงมันจะแวบๆก็ตามสะดุดจังโอ้เน็ตผมน่าจะเอาปตก็หรอใช่ครับโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราไปแล้วนะเี๋ยวต้องคืนท่องไรแล้วก็ใช่ครับก่อนที่จะจากกันไปก็เดี๋ยวพวกเรามาโพสตท่าให้สามชาวแบบน่ารักให้คนดูกันนะครับทุกคนเตรียมแคปนะฟอบนะเอาเป็นหัวใจก่อนสามสี่ไปแล้วก็อีกหนึ่งสามสี่ ก็อยาันเอเป็นรเป็นใครจาแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับคืออยากให้พวกเราอยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนอ่ะมาเจอเราอยากให้ทุกคนอ่ะคือมาเจอพวกเราจริงๆในวันแฟร์มิ่งเพราะว่าเรารบแบบอย่างที่บอกว่าเราตั้งใจซ้อมเต็มที่กับมันมากๆแล้วก็ทุกอย่างที่ให้ในวันนั้นมันคือแบบเราให้จริงๆ ใ,ให้เท่าที่แบบว่าเราแบบเราตำที่ตาที่ตำที่อาพูดไปคือคือเราอยากให้ทุกคนมาดูโชว์<ม>ของลูกเราเนาะเพราะว่าหลายๆอย่างหลายโชว์เนี่ยเราก็ไม่เคยทําแล้วก็มันเต้นอย่างเงี้ยผมไม่เคยไม่เคยเต้นจริงจริงจังเลยแลวคิดว่าเอ้ยปลดล็อกสกลิลตัวเองเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาเห็นในในพอวันนั้นอย่างเงี้ยมาเห็นกันในในในพอจริงๆได้รับแอมเบียนที่เป็นแบบบรรยากาศจ,จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครไม่ว่างจริงก็เป็น ใช่คับเพราะว่าคิดเสมอว่าทุกครั้งที่ซ้อมโชว์ก็คืออยากอยากให้ทุกคนนะชอบชอบปุ๊โชว์ชอบุูดีเทลที่อยู่ในงานนั้นจริงๆงันก็ฝากด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรหรือว่าไม่รู้จะซื้อที่ไหนตอนนี้ก็ยังสามารถซื้อได้ที่ไทยทิ켓เมเจอร์นะครับทั้งแบบหน้างานแล้วก็ออนไลน์เลยกดเข้าไปปุ๊บเจอปั๊บอ่าทุกคนราไปซื้อได้เลยครับใช่ครับวั้น้ก็เราไปเจอกันนะครับเจอกันครับ